สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนพ้องพี่น้องการเกษตรที่เคารพครับ วันนี้ผมมิสเตอร์เวอร์แพน มิสเตอร์เกษตรยั่งยืน พร้อมด้วยหญิงเกษตร เดินทางมาที่นี่ครับ บ้านบางจะอ้าย ตำบลมะขามอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี เพื่อมาติดตามผลของการใช้คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซาน ณที่แห่งนี้ทราบว่าเกษตรกรนั้น ใช้คู่หูมหัศจรรย์มาเป็นระยะเวลา สอง ปี โดยเฉพาะต้นไม้หรือต้นทุเรียนที่เขาปลูกนั้นมีอายุถึง ยี่สิบ ปี เขาใช้เพื่อแก้ปัญหาต้นโทรมต้นที่เกือบจะตายแล้วเป็นอย่างไรนั้น วันนี้มาเจอกับเขาเลยครับ สวัสดีครับพี่ต้อมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ต้อมครับ มีชื่อจริงนามสกุลจริงอย่างไรครับ
ผมชื่อพิสุทธิ์สุขจิตครับทำสวนมา ยี่สิบ ปีแล้วครับ ครั้งแรกก็คือทำสวนใหม่ๆอ่ะจะงามหมดอ่ะแต่นี่พอทำทำไปปุ๊บการใช้ปุ๋ยใช้ยานะ เราอยากให้ของเราดีตลอด
อืม
ครับ
ใครว่าอะไรดีเราก็ใส่หมด เน้นเคมีมากๆ จนต้นมันเน่าทรุดโทรมป่วยที่มีเมื่อปีเมื่อห้าปีที่แล้วพศอะไรเนี่ยเทโรคราสีชมพูระบาด
อืม ห้าห้าแปดอา ห้าแปด
อ่าปีนั้นนะผมหมดเลย
ห้าเก้า
อะไรตรงไหนใครว่าดีปีนั้น
อืม
ลงทุนหมดเยอะมาก
อืม
เกือบท้อเหมือนกันครับ แล้ว
นี่เราเราปลูกเนี่ยเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทองอะ
หมอนทองหมดเลยนะครับ
ครับ
พี่ปลูกมา ยี่สิบ ปี ทุเรียนทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันมีกี่ต้นครับ
สองร้อยต้นนะแปลงนี้
สองร้อยกว่าต้นนะครับตอนที่มันต้นมันทรุดโทรมสุดๆอะที่พี่ว่าเนี่ยนะครับ
อ่า
เมื่อปีไหนครับ
เริ่มตั้งแต่ปีห้าเก้าอ่าทุเรียนเนี่ย ถ้าเราเอาลูกเขามากๆ เหมือนคนลูกอ่อน
อืม
ครับ
เขาก็ต้องทรุดโทรมเพราะถ้าเราบริหารจัดการที่ไม่ดีเนี่ย
อืม
ต้นเน่าต้นป่วยเนี่ยคือเป็นปัญหาหลักและปัญหาใหญ่สำคัญกับต้นทุเรียนอยู่แล้วย่อยไปเรื่อยย่อยไปเรื่อยย่อยไปเรื่อยคือสภาพจะไม่เป็นอย่างที่เห็นเนี่ย
อืม
ค่ะ
คือยอดจะเป็นไม่กว่า ยอดไม่มีใบเหลืองซีดใบถ้าไม่มีผมปลูกแซมไม่บางแล้วบางต้นอ่ะที่ปลูกในโคนอ่ะ
อืมอืมค่ะ
แล้วก็ต้องเอาลูกมาทุกปีถึงจะป่วยก็เราทำไงอ่ะปีเราก็ต้องการทำสวนปีเราได้ครั้งเดียว
อืม ค่ะอา
บางต้นก็เอาจนกระทั่งตายตายทั้งกลมก็มีผมรู้จักคู่หูเมื่อปีหกสอง
<laughs> หกสอง
หกสอง
อ่า
ต้นปีปลายปีครับ
ปลายปีครับ
ปลายปีหกสอง
ปลายปีหกสองค่ะ
อันนี้ผมไปสอหาเอง
อืม
ผมไปเปิดดูใน YouTube
ค่ะอืม
เอ๊ะ มันเลยเข้าท่าดีนี่ไปเจอเสียหลังอ่ะ
อืม
ครับ
เขาแนะนำให้ผมใช้ตัวเนี้ยพอเขามาคุยผมฟังว่าฉีดตรงไหนเน่าตรงไหนฉีดไปเลยแห้งรัดทุเรียนปลูกแค่แกนเนี่ยฉีดไปรัดระเบิดเถิดเทิงเขาคุยผมฟังแบบนั้น
อืม โอ้
แล้วสวนระดับร้อยสองร้อยไร่อ่ะเขาไม่ปลดโกหกเราหรอก
<chuckles> อืม
แล้วคนไปธรรมะธรรมโมด้วยกันเขาเอามาให้ผมผมก็สั่งเขาประมาณสองสองสองชุดสองข้างอ่ะผมก็มานาเปิดเปิดแล้วไปเจอพี่ราตรีเขาไปลงสวนเจ้าสาวที่ใช้ลำไยนะเขารู้จักกันผมก็เลยอ้าวเขาก็เลยคุยกับผมก็บอกคุณเจี๊ยบเนี่ยเขาเก่งเดี๋ยวพี่แนะนำให้ไปรู้จักกับคุณเจี๊ยบคือผมใช้อะไรแล้วผมต้องใช้จริงให้รู้ว่าดีหรือไม่ดีผมไม่ใช่พร่ำเพรื่อผมไม่ใช่แบบอันนู้นอันนี้อันนั้นเราไม่รู้หรอกว่ามันดีไม่ดีเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปตัวไหนที่มันจะดีจริงอ่ะเรา
อา อา อืม อืม ค่ะ
การันตีไม่ได้
ครับ
อืม
ตอนที่มันโทรมครั้งแรกอะตอนที่ยังไม่เจอพี่กลุ้มใจเรื่องอะไรที่สุดตอนนั้น
ก็มันเวลามีลูกเสร็จปุ๊บจะให้มันรัดไงมันก็ไม่รัดไงรัดทีละนิดทีละหน่อยพอสองเดือนสามเดือนจะไก่ออกดอกก็ยังเป็นแบบเนี้ยเอาเอาเอามันอย่างเงี้ยเองห้าลูกสิบลูกก็เอาอีก
อืม มันก็จะได้แค่นั้นอา
ทำยังไงเราอยากให้ของเรากลับมาสมบูรณ์แบบ เดิม
แบบเดิม
ใบหนาๆดำๆแบบเนี้ย
อืม อือ ๆ ๆ
ใครว่าได้ดีก็ใส่หมดเคมีครับแล้วก็อินทรีย์ผมก็ใช้มาภาคใหญ่นะ
อืม
ครับ
มันก็ไม่ได้ผลนะใช้หลายอย่างอะไรมันก็ไม่ได้ผลมันทรง
อืม
อยู่กับที่
ปลายปีหกสอง พอแนะนำรู้จักดู YouTube เสร็จเขาให้พี่มามาลังหนึ่งสองร้อยต้นของพี่เนี่ย พี่ทำยังไงกับมันเริ่มต้น
ฉีด ผมก็ฉีดอย่างที่เขาบอกฉีดต้นฉีดใบฉีดแผลฉีดอุตลุดเลย ผมฉีดไปสองข้างเอ๊ะใบมันเปลี่ยนสีเร็วนะเขาจะแสดงการสดชื่นความสดชื่นแล้วใบเขาจะเปลี่ยนสี
อืม
ผมเอ้ยมันก็ถ่ามันน่าจะใช่ดีผมก็ใช้มาต่อหนึ่งแล้วปีนั่นไอ้ปลายที่ใช้ปลายปีอ่ะ ผมก็ฉีดลูก
อืม
ผมก็เอาเอาลูกน้อยไว้ที่สุดอ่ะก็ผลปรากฏว่าก็โตสม่ำเสมอแทบไม่มีหางเลย
อืม แล้วตอนนั้นฉีดกี่วันฉีดครั้งหนึ่งอะคะ
อืม
ตอนที่ ที่เอามาครั้งแรกเลยอะที่
สิบวัน
สิบ วันใช่ไหม?
ผมก็กลัวแบบว่าคือต้องทำตามไงสิบวันครั้งสิบวันครั้งสิบวันครั้ง
อืมอือๆ
ผสมยังไงครับตอนนั้น
ตามปกติครับอันนี้ก็คือ ถ้าพันลิตรกับหนึ่งขวดกับ
อาหนึ่งซอง
อันนี้หนึ่งซอง
โอ
อ๋อ ค่ะ
้
อืมสังเกตง่ายๆใบทุเรียนเนี่ยถ้าดูช่วงบ่ายแล้วแดดร้อนจัดถึงบ่ายสามโมงสี่โมงเนี่ยใบก็จะหลับก็จะเศร้าแล้ว แต่ใช้เวอร์แพนสามสี่โมงใบก็ยังตั้งอยู่แบบเนี้ย
อืม อา ตอนนี้เกือบ
อ๋อ
ห้า โมง
ใช่
ตอนนี้เกือบห้าโมง
ใบก็ยังตั้งอยู่อันเนี้ยคือความแตกต่างแหละ
อา ค่ะ
แสดงว่าต้นไม้เขาเขามีชีวิตชีวาตลอดคือเขาเหมือนคนไม่เครียดร่างกายเขาแข็งแรงนะเวลาติดผลหรือติดดอกก็ค่อนข้างจะติดง่ายแต่ของผมติดทุกรุ่นเลยนะเขามีบางรุ่นรวงแต่ของผมติดทุกรุ่นเลยแต่ที่นี่บังเอิญปีนี้มันมีหลายรุ่นมันก็จะต้องสลัดรุ่นนู้นรุ่นนี้แต่เราขอให้ติดเราเลือกได้
อืมมีชีวิตชีวาไม่หลับ อืม อืม
ปีนี้มีปัญหาดอกร่วงเยอะนะที่ว่ามันติดอะแต่ผมติดทุกรุ่นเพราะผม
ค่ะ
จะฉีดดอกบานเริ่มบานผมก็ฉีดหางหญ้าเริ่มโรยผมก็ฉีดคือผมฉีดตลอด
ตอนที่ปีหกสองเนี่ย โรคต่างๆอ่ะหลังจากพี่ใช้แล้วอ่ะ มันทุเลาเบาบางมันมีโรคอะไรเป็นหลักในส่วนพี่เนี่ย
ก็ไฟทอปธาราเนี่ยคือเป็นหลักตามรองลงมาก็ที่เขาเรียกกันว่าราสีชมพูอะไรฟูรัตเอไอฟูฟูทาเรียมก็อะไรนะอีกตัวอะไรเนี่ยสองตัวนี่แหละไอตัวเนี้ยถ้ามันผสมก็ไฟทอปธาราได้ปุ๊บมันทำงานรวมกันปุ๊บเอามาอยู่แล้วครับ
อืม อืม อ๋อ
เข้าท่อน้ำเลี้ยงมาอะไรจบมานั่น
อ๋อ
แต่ผมตั้งแต่ใช่นี่มาปีที่แล้วแม้แต่ใบติดของผมไม่มีเป็นสักใบเลยเพราะว่าโครงสร้างใบเขาจะหนา
ค่ะ
หยิบดูง่ายๆท้องใบจะแดง
อืม
หนาคมสันใบแต่ท้องใบจะหนาเป็นสันเป็นสันแข็งเลย
ค่ะ ค่ะ
และใบจะหนาใบไม่บาง
อา อืม
แล้วเวลารัดอ่อนใบเก่าไม่ถอด ถอดน้อยมากขนาดใบเก่าข้างล่างเป็นเขาเรียกลาสลายขึ้นเขียวแล้วยังไม่ถอดเพราะเวลารัดอ่อนถ้าใบเก่าไม่ถอดยังไงก็อยู่
ค่ะ อืม
ครับ
แต่ที่ส่วนมากที่รัดทั่วไปผลัดขนนะเขาเรียกรัดผลัดขนคือใบเก่าถอดหมด
อ๋อ
เรียบร้อยครับอะไรก็เอามาอยู่
อ๋อคือทิ้งเลย คือใบใบเก่า
แต่ของของผมมีผลัดขนอยู่สามต้นนะแปลงฝั่งโน้น
ค่ะ ค่ะ
อยู่
อ๋อ มีแบบที่ว่า
เอาอยู่
เอาอยู่ผมก็ใช้สูตรเนี้ยใช้สูตรที่ผมใช้เนี่ยพ่นไปสองงวดใบแก่เลย
เหมือนกันก็คือ อ๋อ อันนี้หมายถึงว่า เจ็ด วันพ่นเหรอคะ หรือว่าพ่น
ห้าวันพ่นแค่ช่วงแล้วออกผมห้าวันพ่น
อ๋อช่วงที่รัดอ่อน ก็คือ ห้า วันเลย
ใช่ เมื่อปีที่แล้วใส่แคลเซียมแต่ปีนี้ไม่ได้ใส่
อืม
ครับ
ใช้คู่หูคู่เดียว
ไม่ได้ค่ะ ค่ะ
อืม
ตแล้วก็มีเทคนิคด้วยนะคะอาจารย์เพราะเวลาพ่นเนี่ยรู้สึกว่า
ครับ
อื้อฮือ พี่ต้อมเขาจะละเอียดมาก
อ่ะเรื่องการ
ยังไงครับ
ประณีตมาก
เออเราดูความประณีตของพี่ต้อมพ่นยังไงครับ
อืม
คือต้องพ่นในทุกซอกทุกมุมในลูกทุเรียนอ่ะเพราะว่าลูกทุเรียนเนี่ยไม่เหมือนผลไม้อย่างอื่นนะคำว่าบางคนก็บอกว่าปากใบอยู่ที่ใบ
อืม
ครับ
ปากปากพืชอะปากปากที่ว่าจะกินอาหารนะแ
อืม บากใบอา
ครับ
ต่ลูกทุเรียนก็มีปากใบเพราะว่าเซลล์ในลูกเขาสีเขียว
อืม
ยังไงเขาก็โดดกินอาหารได้ไม่รู้ว่าทุกคนเองจะคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่ว่าผมทำสวนไปผมเรียนรู้ไป
ครับ
ก็คือการสังเกต
ทีแรกผมก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะมันจะกินได้ไงทางตรงแล้วผมยังมันคืออะไรทำไมมันถึงกินได้เลยไอ้ตัวเนี้ย
อืม อืม อืม
ครับ
อืม
เห็นว่าเรื่องรากพี่ต้อมก็มีวิธีคิดเกี่ยวกับการดูแลรากเหมือนกันยังไงครับพี่ต้อมครับ
อืม
ผมฉีดดินคือใช้ตัวเนี้ยฉีดดินช่วงที่ว่าตัดลูกแล้วเดี๋ยวปีนี้ผมจะฉีดเนี่ยไม่ต้องรอตัดลูกแล้วพอเริ่มตัดผมจะอัดฉีดแล้วเพราะว่าดินมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเกิดดินเป็นกรดเนี่ย
อืม
ห้าจุดห้า ลงมาเนี่ย
อืม
ไฟท็อปโทล่าทำงานได้สมบูรณ์แบบ
อืม
แต่ตัวเนี้ยตัวนี้ผมรู้แต่ผมว่าตัวเนี้ยช่วยปรับสภาพดินได้เพราะผมจะวัดดินอยู่ตลอด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไคโตซานนี่นะฮะ
ถ้าต้นไหนดินเกิน ห้าจุดห้า ไปจุดหก ต้นไม้จะใบดำสมบูรณ์ถ้าต้นไหนมีอาการไปวัดได้เลยครับ
อืม
ห้าจุดศูนย์
เป็นกรด
สี่จุดห้าสี่จุดหกเป็นกรดแน่นอน
อืม อืม
เห็นว่าพี่ต้อมบอกว่าเวลาพ่นรากเนี่ยพ่นแบบยังไงครับ
ผมถอดหัวเลยก็คือลักษณะใช้ก๊อกเอาเอาแบบเปียกเหมือนลาดฝักบัวเลย
อืม <chuckles> อา
โอ้โห
เอาแบบนั้นเลยดีกว่าชัดเจน
เอาชุ่ม ๆเลย โชกๆอืม
มันชัดเจนกว่า
แบบล้างรถเลยว่างั้นเถอะ
แบบล้างรถไปเลย
อืม อา
แล้วเดี๋ยวปีนี้ผมผมจะทำมากกว่าปีแล้วคือพอเริ่มตัดลูกปุ๊บเนี่ยสักครึ่งหนึ่งผมจะเริ่มผลใบแล้ว
อืม
ให้เขามีอาหารกินต่อเนื่องแล้วคือพอตัดลูกเสร็จปุ๊บเขาไม่ต้องมารอพักฟื้นแล้ว
ครับ
ผมจะลองดูเพราะว่าปีเนี้ยคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าปีนี้ฝนจะมากในรอบสามสิบปีแสดงว่าฝนจะต้องตกชุกทั้งปี
อืม
ถ้าเราปล่อยไว้ให้พื้นดินแฉะมากหรือว่าดินฟ้าอากาศแดดไม่มีแสงไม่เปิดเขาไม่รัดขึ้นมาหรือต้นไม้ไม่สมบูรณ์ปีนี้ผมเชื่อว่าปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าจะต้องรุนแรงอีก
อืม
อืมพี่ต้อมก็เลยป้องกันไว้ก่อนเลย
อืม
ใช่
ผมเห็นนะพี่ต้อมครับไม่เหมือนสวนอื่นตรงที่มีเหมือนกับสนามเพาะเหมือนกับทหารก็ขุดตรงนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับพี่ต้อม
ใช่ถูกต้องครับ
มันยังไงครับเล่าให้ผมฟังหน่อย
ก็คือถ้าเกิดฝนตกหนักปุ๊บเนี่ยถ้าเราน้ำในร่องเนี่ยร่องผมจะขุดเนี่ยไม่ไม่ลึกร่องจะเล็กๆทั่วสวนเลยแต่เวลา
อืม อืม
ฝนแรงปุ๊บคือร่องสะอาดปุ๊บน้ำเขาจะไหลฟึบไปรวมอยู่ที่เดียวคือไปเลยสวนทุเรียนจริงๆแล้วไม่ชอบสกปรกนะ
ค่ะ
ชอบสะอาด
อืม ชอบสะอาดน่ะ
ครับ
ชอบสะอาดแต่ไม่ใช่สะอาดจนเตี้ยลื่นไม่มีหญ้าเพราะหญ้าก็มีประโยชน์ต่อพื้นดินคือสร้างจุลินทรีย์
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราต้องต้องต้องรู้ด้วยว่าหญ้าควรจะไว้หน้าไหนหน้าฝนควรจะไว้ไหมหรือว่าอะไรแบบนี้ฮะต้องศึกษาเองฮะแล้วแต่เทคนิคของใครคือที่ผมใช้มาครับตั้งแต่ทำสวนมาเนี่ยถามว่าชาวสวนทุกคนเนี่ยผมไม่เคยคุยว่าเก่ง
อืม อืม
เรียนรู้เลยไป
อืม
ผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยก็คือเปลี่ยนใหม่เลยไป แต่ผมตั้งแต่มาใช้ตัวเนี้ยตั้งแต่ทำสวนมา ผมว่ามันตอบโจทย์ผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคครับปีนี้ผมก็ต้องใช้ต่อไปเรื่อยๆและถ้าใช้ต่อไปปุ๊บต้นไม้เราปรับโครงสร้างได้แล้ว ไม่ต้องอะไรมากนะครับต้นไม้เนี่ยขอให้โครงสร้างสมบูรณ์ต้นสมบูรณ์ต้นไม่เป็นโรคใบดีต้นดี ยังไงเดี๋ยวเขาให้ผลผลิตแล้วก็ใช้ตัวนี้อยู่สม่ำเสมอผมคิดว่าถ้าใช้อยู่สม่ำเสมอก็ไม่ต้องใช้เยอะ เราก็คอยดูเอาว่าเอ๊ะอ่ะเติมให้เขาสักนิดวะ
อืม
สักสิบห้าวันเติมให้เขาสักหน่อยวะแล้วแต่ความเหมาะสม
อืม อืม
เราตรวจสภาพดูเอง
ครับ
มันก็จะช่วยประหยัดต้นทุน
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าอยากใช้จริงนะครับเข้าไปศึกษาดูไม่ได้แพงผมอยากจะบอกว่ามันดีให้ใช้ตามผมผมก็ไม่อยากจะบอกเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใช้ไม่เหมือนกันการจัดการบริหารไม่เหมือนกันอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนต้องไปศึกษาเองครับ
อืม อืม แต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ
โอ้
ใช่แต่ละพื้นที่อากาศไม่เหมือนกันแต่พื้นที่บ้านผมเนี่ย
แต่ละอย่างอา
ช่วงลมว่าวลมแรงทำใบไว้ดีขนาดไหนก็ต้องหมดสิ่งหนึ่ง เวลาหมดลมว่าวเสร็จลมทะเลขึ้น
อืม
ลมแรงอีกแต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือตอนเนี่ยครับโค้งสุดท้ายพายุฤดูร้อน
อืม
โอ้โห
อันนั้นก็ต้องยอมรับโชคชะตาครับ
อืม
ครับ
อืม
แล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญแต่กรรม
ครับ ที่สำคัญก่อนหน้าจะใช้คู่หูเนี่ยตอน สิบแปด สิบเก้า ปีนะพี่ได้ผลผลิตสองร้อยต้นเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ปีหนึ่งก็ไม่เกินยี่สิบตันยี่สิบยี่สิบตันอย่างเก่งคือจะไม่ให้ผลผลิตทั้งสวน
ไม่เกิน
และเมื่อปีหกสองพอเริ่มใช้มาเนี่ยปีหกสามก็ต้องมีผลผลิตใช่ไหมครับ
ได้
ใช่ครับ
ตอนปีหกสามน่ะ ผลผลิตเราคิด
เพิ่มมาเป็นเพิ่มมาเป็นสามสิบตันเนี่ย
อืม
แต่มองดูสภาพทุเรียนแล้วเหมือนเดิมแต่ผมว่าน้ำหนักมันขึ้นผมยังคุยกับแม่บ้านว่าเฮ้ย
อืม อืม
ปีนี้ทุเรียนเรามีน้ำหนัก ได้ถึงสามสิบตันก็ผมว่าเกิดจาก ชุดนี้แหละครับ
ชุดนี้นะครับ
อืม
ครับเพราะผมผมผมคือแต่ผมใช้แล้วคือผมใช้จริงๆไม่ไปสลับซับซ้อนกับตัวนู้นตัวนี้จะได้รู้ว่าเขาดีจริงไหม
อ๋อไม่ได้สลับ อ๋อ
ก่อนหน้าที่เราจะเจอคู่หูนะ
อืม
ได้ยี่สิบตันนะเราใช้ต้นทุนในปุ๋ยยาสารเคมีต่างๆเนี่ย เราใช้เงินไปเท่าไหร่ครับ
คือพวกสารเคมีพวกยาลาฆ่าแมลงผมก็ยังใช้อยู่ปกติก็ยังอยู่เท่าเดิม
เท่าไหร่ครับ
แต่ว่า
ตอนนั้นนะฮะ
ปริมาณทุเรียนเราได้เพิ่มขึ้นก็ลงทุนไปประมาณ
ครับ
ห้าแสน
ครับพอมาใช้ คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
อืม
พอเราได้มาสามสิบตันเนี่ย เราลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ก็ลงทุนไปประมาณ
ก็เท่าเดิม
เท่าเดิม
เท่าเดิมเท่าเดิม
เท่าเดิมค่ะ
เท่าเดิมคือลงทุน
อ๋อ
ตอนที่ได้ยี่สิบตันก็ลงทุนประมาณ
เท่าเดิม
ห้าแสน
ห้าแสน
ใช่
อันนี้ อันนี้ได้ ห้า อ่าสามสิบตันก็ประมาณห้าแสน
สามสิบตันก็ห้าแสน
ห้าแสน
แต่ที่สำคัญคือมันได้น้ำหนักเพิ่ม
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
แต่ไอ้ที่คำว่าได้น้ำหนักเพิ่มนั่นแหละมันก็อาจเป็นอาจจะเป็นโบนัสของเราแต่ที่ได้เพิ่มและยังยืนก็คือสภาพต้น
อ๋อ
ความสมบูรณ์ของต้นยังเหมือนเดิมและดีกว่าเดิมครับ
ฟื้นฟู อ้อ
พอมีอะไรจะแนะนำคร่าวๆนิดนึงไหมครับเผื่อให้เป็นกำลังใจกับพี่น้องเกษตรกร
ก็คือว่าเอาง่ายๆคือ
อืม
ทำสวนให้มีต้นทุนต่ำ
อา
ถ้าถ้าถึงเวลาราคามันตกต่ำเราก็ทำใจได้และคือให้ต้นไม้เรายังคงสภาพงดงามเหมือนเดิมให้ผลผลิตเราเหมือนเดิม
ค่ะ
โอ้โห
ถึงจะราคาต่ำมา
อืม
เราก็อยู่ได้แบบมีความสุข
น่ะ อา
คือไม่ต้องไปเครียดเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายเราต้องใช้ไปมากๆไงในเมื่อราคาใช้จ่ายเราน้อยปุ๊บ
ใช่ค่ะ อืม
รายได้เราลดลงเราก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรเราอยู่ของเราได้คือนี่อันนี้คืออาชีพเกษตรกร
อา ใช่ค่ะ
ผมอยากจะฝากไว้สักนิดนะ
ค่ะ
คือเราทำสวนอ่ะผมทำด้วยจิตวิญญาณ
อืม
ในเมื่อเราเห็นต้นไม้แล้วกลับมาฟื้นแล้วมีความสมบูรณ์อ่ะแค่เนี้ยความสุขมันก็มากับครึ่งกับข้อละผลผลิตอันนี้มันก็อยู่แล้วแต่อากาศแล้วแต่
ค่ะ
ฝีมือของเรา
แต่นี้เดี๋ยวดูนะ พี่ต้อมคาดการณ์ไว้ปีนี้เท่าไรจากที่เห็น
เออนั่นแหละ
รู้สึกว่าดกมากเลยเนี่ยค่ะ พี่ต้อมบอกว่าไว้ต้นหนึ่งเท่าไร เป็นร้อยอะเป็นร้อยอะค่ะเนี่ย
เป็นร้อยเป็นร้อยครับเป็นร้อยครับจากต้นห้าหกสิบปีนี้ผมว่าเป็นร้อย
ใช่ค่ะ เป็นร้อย
จาก
แต่คาดการณ์ปีนี้ผมว่าผมเอาสี่สิบตัน
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้อมเป็นอย่างสูงครับที่
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศและที่สำคัญครับเราจะตามติดทุกชีวิตเกษตรกรไทยที่ใช้คู่หูมหัศจรรย์ว่าเขาเหล่านั้นใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้อย่างไร ลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มผลผลิตที่สำคัญเขาพิชิตเงินหลายล้านครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและรองจิตรีหอมจันทร์หญิงเกษตรขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
เวอร์แพนใช้แล้วดี ใช้แล้วรวย ช่วยปลดหนี้